มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องดีๆเป็นน้ำใจที่ส่งให้กันก็คือทางด้านของสสสมุทรสาครเขต3นะคะของพรรคพลังประชารัฐก็ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ค่ะไปเหมาซื้อแตงโมจากเกษตรกรนะคะแจกให้กับผู้กักตัว 14 วันในพื้นที่ 23 ตำบลที่ต้องกักตัวสู้โควิดค่ะ นางสาวจอมขวัญกลับบ้านเกาะสสสมุทรสาครเขต3พรรคพลังประชารัฐเปิดเผยนะคะว่า ในวันนี้เนี่ยระหว่างที่ลงพื้นที่ค่ะไปพบกับพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรเนี่ยนะคะเขาขายแตงโมอยู่ริมทางซึ่งทราบว่าเดิมเนี่ยเขาขายแตงโมอยู่ในตลาดนัดกำนันเอิญหลัก3แต่ว่าขณะนี้ตลาดนัดปิดค่ะจากมาตรการยกระดับป้องกันการแพร่ระบาดโควิดก็เลยทำให้แตงโมที่รับซื้อมากว่า4ตันไม่มีที่จะขายจึงได้รับออกมาเปิดขายริมทางนะคะทั้งนี้เนี่ยตนเองพร้อมกับคณะที่ร่วมสมทบทุนจึงขอซื้อเหมาทั้งหมดเลยค่ะเพื่ออุดหนุนพ่อค้าแล้วก็นำส่งไปให้นะคะส่งต่อกำลังใจให้กับผู้กักตัว 14 วันที่อยู่ภายใน 23 ตำบลในพื้นที่ด้วย ซึ่งตามปกติเนี่ยก็มีการส่งข้าวสารอาหารแห้งปลาทูนึ่งทอดมันลูกชิ้นนักเก็ตไก่ทอดให้กับผู้กักตัวมาอย่างต่อเนื่องกันแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ย มีการส่งแตงโมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้างโดยได้รับการสนับสนุนค่าแตงโมจากทั้งนายวิชัยถีระปราโมทที่ปรึกษากรรมาธิการคุ้มครองสภาชลประทานจังหวัดสมุทรสาครผู้กำกับการสถานีตำรวจในพื้นที่และชมรมชาวปักใต้จังหวัดสมุทรสาครด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เขาเรียกว่าต้องเร่งทำคะแนนกันนิดหนึ่งนะคะพี่แอน
<laughs> อ๋อ
<laughs> นะเป็นงานนะคะเป็นงาน
อืม